ดำเนินการแพ็ค SAPPHIRE RX 6500 XT AMD RDNA 2 อะไรอะ Architecture เหมาะสำหรับ Full HD 4 GB Memory PCI 4.0 Support Supply และนี่ก็อ่านว่า อ่านไม่ออก ไว้ก่อน นี่คือกล่อง Serial Number นี้ครับ คุณลูกค้าทักมาผมก็เลยแจ้งว่าให้ดูคลิปของผมบน YouTube ก่อน สนใจหรืออะไรยังไง ตัวไหน เลือกได้เลย คุณลูกค้าก็จัดเลยครับ พิมพ์มาอีกทีก็บอกว่าสั่งเรียบร้อยครับ นี่ ความสวยงามนะ ดูสิครับ มี 2 พอร์ตนะ HDMI กับ Display Port test ให้เป็นอย่างดีนะครับ test ทั้งอุณหภูมิ การหมุนของรอบพัดลม การใช้งานค่าความเสถียร ความร้อนอุณหภูมิต่างๆ เอ๊ะ พูดซ้ำมาว่าอุณหภูมิพูดแล้วนะ นี่ Serial Number Heat pipe อยู่ตรงนี้นะ มีขดๆ2อัน 2 เส้น 2 พัดลมครับ เดี๋ยวแพ็คไปให้อย่างดีเนาะ กล่องของเขาที่มาเขาก็บล็อกไว้แบบนี้เลย คือเขาบล็อกไว้ดีอยู่แล้วอะเนี่ย ผมจะเสริมไปไม่มากนะ ไม่งั้นกล่องนี้จะปิดไม่ได้ ถ้าบวมเกินไปแรงบีบอัดเยอะก็ไม่ดี ต้องแพ็คให้แต่พอดี ความนุ่มที่พอดี คล้ายๆกับว่าน้ำยาปรับผ้านุ่ม นุ่มๆ คล้ายๆการกินอาหารให้ครบ5หมู่ให้พอดี เช่นเรากินผักใช่ปะ กินไขมันหน่อยนึง ให้ร่างกายอบอุ่น กินนั่นกินนี่หน่อยนึงให้มันพอดี ก็เหมือนการแพ็คสินค้านั่นเอง แพ็คให้มันพอดี ไม่มากไป ไม่น้อยไป มากไปแรงบีบอัดเยอะก็ไม่ดี นี่คือโฟมเนื้อแน่น2ฝั่ง ขอบคุณทุกท่านที่สนับสนุน Gling-Computer ตอนนี้มีคนติดตามเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับ ดีใจมาก มีความสุข แฮปปี้ แม้ว่าจะมีเข้าโรงพยาบาลบ้างไปตรวจสุขภาพ เพราะว่าทำคอมเยอะเกินไป แล้วสมองผมอ่ะมันบ้านมันโคลงเคงอ่ะ ทำคอมเยอะไป จ้องหน้าจอ ใช้กล้ามเนื้อคอเยอะ คอเกร็งใช่ป่ะ ทำเว็บ ทำ YouTube ทำเว็บ ทำคลิป เล่นทดสอบ แพ็คของ น่ะ จนบ้านมันโคลงเคลงอ่ะ เดินหลับตาเดินไม่ตรงอ่ะ แต่ถ้าลืมตาเดินตรง หมายถึงเดิน ถ้าเดินจงกรมนะ ก็เลยเนี่ยแหละครับ ก็ทำอะไรช้าๆลงหน่อย แต่ว่าความละเอียดก็ไม่ทิ้งครับ เหมือนเดิม ทำเท่าที่ผมมีแรงเลย ทำให้สุดฝีมือ ขอบคุณที่ เลือก Gling-Computer ครับ ช่วงนี้ก็มีความสุขดีครับ สินค้า มีคนให้ความสนใจ สินค้า ออกดี มีความสุขค่อนข้างมากเลย ขายออกดีอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกดีที่ ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกับสุขภาพแล้วก็ คุณภาพของสินค้า เช่น ไม่ได้สนแต่ว่าสินค้าจะราคาถูก สำคัญนะ เขาเริ่มดูความสวยงาม ผมมีช่อง YouTube ผมถ่ายให้เห็นทุกมุมเนี่ย มีอุณหภูมิมีอะไรให้เห็น ผู้คนเริ่มสนใจว่าฉันซื้อไป มันจะดีกับฉัน มันจะใช้ได้ยาว อุณหภูมิน้อย เวลาเล่นเนี่ย เราก็ไม่ร้อนใช่ป่ะ เพราะคอมมันอยู่ใกล้เรา มันก็แผ่ความร้อนออกมาน้อย แอร์ก็ทำงานน้อยลง ถ้าใช้พัดลม ก็ไม่ร้อนมาก ถ้าอยู่ห้องพัดลมแล้วเกิดการ์ดจอร้อนร้อนจัดๆอย่างเงี้ย ก็ไม่ดี แล้วก็ความสวยงาม ค่าการวิ่ง FPS นู่นนี่นั่น ยุคสมัยเปลี่ยนไปคนก็เริ่ม ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้ แล้วก็เรื่อง power supply power supply 80 พัทก็มีบทบาทมากขึ้นเรื่อยๆ แต่ก่อนอ่ะเรายุคนู้นน่ะจะเป็น power กระป๋องใช่ป่ะ ที่ power 350 บาท 300 บาท ที่เป็นสแตนเลสกอกๆแกกๆสายเปื่อยๆ เดี๋ยวนี้ก็ เริ่มจะเป็น Corsair เป็นอะไรที่สายถักแข็งๆ มี 80 พัทเนี่ยสำคัญมาก ก็ตามยุคอะเนาะ แล้วก็มีภัยพิบัติมาด้วย เริ่มนั่นแหละ มีแผ่นดินไหว มีลูกเห็บตก งง สักพักมีซอมบี้เปล่าวะ ถ้ามีซอมบี้ผมจะเอา Computer ตั้ง กันเป็นป้อมปราการไม่ให้มันเข้ามา ถ้ามันเข้ามาจะเอาใบพัดการ์ดจอปั่นมัน ดีไหม ขอบคุณนะครับที่สนับสนุน Gling-Com ผมจะคัดของดีๆ แบบว่าสวยงามใช้ดี คุณภาพดีอยู่ยาวๆ คุ้มค่า แล้วก็จะแพ็คให้อย่างดี เมื่อวานเล่น Roblox ด้วย หลอนเลยอ่ะ เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่ง แล้วเป็นชื่อที่เขาสร้างฉากอ่ะ เป็นฉากชื่อ 6.p.m เอ้ย 6 วรรค p.m เป็นเกมเกี่ยวกับครูสมรศรี ในโรงเรียนหลอนๆเนี่ย ลองดูได้ครับ ผมเล่นไป เลี้ยวเลย เลี้ยวเพราะมึนภาพ แถมใช้จอยกดวิ่งไม่ได้ด้วย แต่ก็ถือว่าทำดีครับ มีเสียงภาษาไทย มีเพลงโบราณโบราณเปิดให้หลอนกว่าเดิม สนุกเชียว ใครอยากจะมาเล่นด้วยกันแบบ V Rising ตอนนี้ซื้อ V Rising มาแต่ยังไม่ได้เล่นแต่ว่ากะว่าจะเล่น เห็นเขาบอกว่าเกมดี ผมจะเอามารีวิวนี่แหละ แล้วผมก็รอ Path of Exile อยู่ Path of Exile น่าจะสนุกมากเลย คล้ายๆ Diablo Diablo ผมยังไม่ได้เล่นเลยภาค3 เล่นแต่ภาค2ภาค1 ภาค1จำได้ออกมาแรกๆโหโคตรบ้าเลย ลงดันเจียนแม่งอยู่งั้นน่ะ ลง 99 ชั้นปะ ลงอยู่งั้นน่ะ แต่ภาค2ผมเล่นจบ ผมเล่นบาบาเลียนนะ Computer ช่วยให้เราได้ผ่อนคลาย แต่ถ้าเล่นมากไป เฮ้ย อันนี้มันมีที่อยู่ ผมอยู่อะ แป๊บนึงนะ <laughs> ผมไปเอาที่อยู่ออกก่อนนะ เอ๊ะ เดี๋ยวก็ต้องแปะอยู่ดีดีกว่า อ๋อ นี่ที่อยู่เก่าเดี๋ยวเขาสับสนไม่ได้
คิงเรียกคิงตื่นมาแฮกตัวข้างหลัง ถ้าเป๊ปซี่ตายนี่คือซวยเลยนะ
ผมเคยอย่างเงี้ยแหละ
ต้องห้ามตาย
อันนี้มันเป็นกล่องแข็งแรงใช่ป่ะ ก็เลยเก็บมาแล้วก็ใช้ใช่ไหม
บินบูม
แล้วเคยลืมเอาที่อยู่อันเก่าออก กลายเป็นส่งผิด กลายเป็นอีกที่หนึ่ง สลับกัน เคยส่งของสลับกันก็เคย แต่ลูกค้าส่วนมากใจดีก็เลยไม่เป็นไร แก้ได้หมด
เอาน้ำไปด้วย
อ่ะ ตัดอีกนิดนึงดีกว่า
เก็บไว้ นิวแพ็คไว้
ตัดนิดนึงนะ ขอบคุณที่รับน้องไปดูแล ใบนี้ งามๆเลยครับ อย่าลืมไปดูผลเทสนะ ผลเทสของน้อง เอาอีกแล้ว เอา yes ผิด ลืม ส่งผิดส่งถูก อ่ะ เสร็จ อันนี้ไม่ผิดพลาดแน่ กล่องเนี้ยเนื้อแน่นแข็งแรง เวลาเห็นกล่องดีๆผมก็จะเก็บไว้ เอามาแพ็ค พวกเนื้อแข็ง แล้วบอกเลยนะ ตั้งแต่แพ็คมานะ กล่องที่ชอบมากๆนะ กล่องผลไม้เชื่อไหม โคตรแข็งแรง แข็งแรงมาก กล่องผลไม้โคตรถึกเลย ที่ใส่ผลไม้เยอะๆอ่ะ บางทีที่มันมีรูๆข้างๆอ่ะ โอ้โห กล่องนั้นแม่งหนาแบบหนาปักเลยอ่ะ โดนใจมากอันนั้น แต่ว่าไม่ค่อยมีมา นานๆมาที เนื้อแข็งโป๊ก ป้องกันสินค้าได้ดี แต่นี่แข็งเหมือนกัน แข็งปักเลย
ตายเลยอ่ะ
เอ๊ะ นี่กล่องอะไรวะเนี่ย ไฟเบอร์ 100% PE เงาไม่รู้ โอเคครับ ฝาก YouTube ของ Gling-Computer ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมมากเลย แล้วก็ ส่วนมากการ test ของรีวิวของผมก็จะแจ้งตามตรงนะครับ ใบไหนอุณหภูมิดี ใบไหนสร้างมายังไง มีลักษณะโดดเด่นหรือว่ามันดียังไง มันมีข้อที่ผมไม่ชอบยังไง เพราะใช่ความชอบส่วนตัวนะ ไม่ชอบตรงนี้ ชอบตรงนี้ อะไรดี ก็ว่ากันไปตามเนื้อผ้านะครับ ขอบคุณมากครับ